สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับเซียนหมีขยี้บอลเหมือนเดิมนะครับวันนี้วันพุธที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับเราก็มีของดีมีของเด็ดมาฝากกันเช่นเคยครับก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาสาระนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์กันก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบกลุ่มของเรานะครับสามารถเข้าร่วมด้วยกันได้นะครับตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันเพียบๆนะครับแถมเรายังมีแจกเสื้อบอลอีกนะครับเป็นเสื้อใหม่ประจำฤดูกาลนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับก็คลิกกันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับไปเริ่มกันที่เลวันครับของประเทศญี่ปุ่นนะครับการเจอกันระหว่างนาโกย่าแกมปัสกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมานะครับ นาโกย่าแกมปัสฟอร์มล่าสุดนี้เอาชนะโชนันมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะนัดที่สองในรอบสามเกมหลังนะครับผ่านยี่สิบแปดนัดเก็บมาสามสิบเจ็ดคะแนนครับรั้งอันดับสิบเอ็ดของตารางเจลีกหนึ่งนะครับ ด้านซานเฟรเซ่ฮิโรชิมานะครับเกมล่าสุดเอาชนะ เอฟ ซี โตเกียวมาสามประตูต่อสองครับเป็นการชนะมาหกเกมติดต่อกันในทุกรายการแล้วนะครับยี่สิบเก้านัดห้าสิบห้าคะแนนครับรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางเจลีกหนึ่งเลยนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นนาโกย่าแกมปัสนะครับเคนตะฮาเซกาวะนะครับไม่มีนักเตะไปเล่นทีมชาติเลยนะครับก็เตรียมที่จะส่งให้ซูคาสะโมริชิมะนะครับทำเกมรุกกับยูยะยามากิชินะฮะโดยที่กองหน้าตัวเป้าเนี่ยนะครับจะปรับเปลี่ยนจากคาสเปอร์ยุงเคอร์นะครับมาเป็นพาทิชครับกองหน้าชาวบราซิเลียนเจ้าของผลงานห้าประตูเนี่ยล่าตะข่ายนะครับ ด้านมิเชลสกิปเปอร์นะครับนายใหญ่ของซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาเนี่ยนะฮะวันนี้จะไม่มีเคซุเกะโอซากุนะครับที่เดินทางไปติดทีมชาติญี่ปุ่นนะครับโดยจะเป็นโคโรคาวานามินะครับเล่นแทนนะฮะ ไทชิมัตสึโมโตะนะครับพร้อมที่จะลงสนามคุมเกมแดนกลางนะครับแนวรุกก็จะฝากความหวังเอาไว้ที่โตกาโตกายอัสลานนะครับอดีตมิดฟิลด์ของฮัมบูร์กเลยครับที่ยิงแฮตทริกได้ในเกมก่อนผลิตสกอร์นะครับ สถิติการเจอกันที่ผ่านมาของคู่นี้เนี่ยฮะโดนกันมาทั้งหมด สี่สิบห้า ครั้งด้วยกันนะครับโดยเป็นซานเฟรเซ่ที่ทำให้ดีกว่านะครับชนะไปได้ สิบเจ็ด ครั้งครับเสมอกัน สิบสอง ครั้งแล้วก็แพ้ไป สิบหก ครั้งนะครับ ฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับผลงานโดยรวมเนี่ยซานเฟรเซ่ก็ดูดีกว่าเยอะนะครับแนวรุกมีทีเด็ดชัดเจนครับมองว่าจะสามารถบุกมาชนะได้แบบชิลๆนะครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ซานเฟรเซ่กับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เลยนะครับ คู่ต่อมานะครับการเจอกันระหว่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสกับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับฟอร์มล่าสุดนะครับบารินอสถล่มเซเรโซโอซาก้ามาถึง สี่ประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะนัดที่สี่ในรอบห้าเกมหลังนะครับยี่สิบแปดนัดสี่สิบเอ็ดคะแนนครับรั้งอันดับหกของตารางเจลีกหนึ่งนะครับด้านซัปโปโรนะครับเกมล่าสุดนี้ชนะฟอนตาเร่มาสองประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะนัดที่สองในรอบสามเกมหลังนะฮะผ่านยี่สิบเก้านัดเก็บมายี่สิบห้าคะแนนนะครับรั้งอันดับสิบเก้าของตารางเจลีกหนึ่งนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับมารินอสของจอห์นฮัตชินสันนะครับจะส่งทีมงานแซมบ้านำทัพในเกมนี้นะครับโดยจะมีเอดูโดคุมเกมรับนะครับกลางสนามก็จะมีเอลแบร์กับยานมาเทอุสนะครับลากเรือริมเส้นคนละฟากนะครับโดยที่แดนหน้านะครับจะฝากความหวังเอาไว้ที่อันเดสันโลเปสนะครับที่ยิงสองประตูในเกมที่แล้วนี่ทำหน้าที่ผลิตสกอร์นะครับ ด้านมิเคลเปโตวิชนะครับนายใหญ่ของคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับเตรียมที่จะส่งให้เรียวตาอาโอกินะครับเดินเกมกลางสนามนะฮะหน้าคู่ก็จะใช้เป็นสุภโชคสารชาตินะครับล่าตะข่ายกับมาซาชิซูซูกินั่นเองนะครับ คู่นี้เคยดวลกันมาทั้งหมด สามสิบเอ็ด ครั้งด้วยกันนะครับเป็นมารินอสที่ชนะไปได้ สิบเก้า ครั้งนะครับเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ แปด นะครับฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของ สอง ทีมที่กำลังเล่นได้ดุดันมากๆนะครับแต่มารินอสนี่ดูครบเครื่องกว่านะครับแถมได้กำลังใจในบ้านหนุนหลังด้วยเชื่อว่าจะบทชนะไปได้ในที่สุดนะครับก็เชียร์ไปที่มารินอสกับเรทที่เป็นต่ออยู่ หนึ่งจุดศูนย์ เลยนะครับ คู่ต่อมานะครับเป็นการเจอกันระหว่างคาวาซากิฟอนตาเร่กับวองฟอเร่โกฟุนะครับฟอนตาเร่นะครับเกมล่าสุดแพ้ให้กับซัปโปโรมาศูนย์ประตูต่อสองนะครับเป็นการแพ้นัดที่สองในรอบสามเกมหลังนะครับผ่าน ยี่สิบแปด นัดนะครับเก็บมา สามสิบสี่ คะแนนครับรั้งอันดับ สิบสี่ ของตารางเจลีกหนึ่งนะครับด้านวองฟอเรโกฟุนะครับล่าสุดนี้เอาชนะคาโกชิมะมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเป็นการชนะนัดที่สามในรอบห้าเกมหลังนะครับผ่าน ยี่สิบเก้า นัดเก็บมา สามสิบแปด คะแนนครับรั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตารางนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นฟรอนตาเร่กันก่อนนะครับโทรุโอนิกินะฮะวันนี้ก็จะไม่มีโคตะทาคาอินะฮะปราการหลังที่ไปติดทีมชาตินะครับอย่างไรก็ตามครับยังคงมีทีเด็ดในเกมรุกเป็นชินยามาดะนะฮะดาวซันโวสิบเอ็ดประตูนี้พร้อมล่าตะข่ายเลยนะครับ ด้านชินจิออสึกะนะฮะนายใหญ่ของวองเฟรโคฟุครับวันนี้จะจัดทัพเดิมลงสนามเลยนะครับโดยจะมีโยชิกิโทริคาอิทำเกมรุกนะครับหน้าเป้าก็ฝากความหวังเอาไว้ที่ปีเตอร์อุทก้านะครับเจ้าของผลงานแปดประตูนั่นเองนะครับ คู่นี้เคยดวลกันมาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ครั้งนะครับเป็นฟอนตาเร่ที่ทำได้ดีกว่าเลยนะครับชนะไปได้ถึง สิบหก ครั้งนะครับเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้สี่นะฮะฟันธงสำหรับคู่นี้นะครับฟอนตาเร่เนี่ยได้เปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ในบ้านก็จริงนะครับแต่สถิติในบ้านช่วงหลังก็ไม่ได้แน่นอนอะไรมากมายนะครับวองฟอเรโคฟุยามออกนอกบ้านช่วงหลังก็แพ้ยากครับมองว่าเต็มที่นะฮะก็แพ้แค่ลูกเดียวนะครับคู่นี้ให้เชียร์ที่วองฟอเรโคฟุกับเรทที่เป็นรองอยู่ หนึ่งจุดห้า เลยนะครับคู่สุดท้ายของศึกเลอวานคัพญี่ปุ่นนะครับเป็นการเจอกันระหว่างอัลเบรกนิกาตะกับมาชิดะเซเวียนะครับ ผลงานล่าสุดนะครับอัลบิเล็กเสมอกับมาชิดะมา ศูนย์ศูนย์ นี่แหละนะครับไม่แพ้ใครในห้าเกมหลังนะฮะผ่าน ยี่สิบแปด นัดเก็บมา สามสิบหก คะแนนครับรั้งอันดับ สิบสาม ของตารางเจลีกหนึ่งนะครับ ด้านมาชิดะนะครับเกมล่าสุดเสมอกับอุระวะมาสองประตูต่อสองนะครับเสมอสองเกมติดแบบไม่แพ้ใครมาสามเกมแล้วนะครับยี่สิบเก้า นัด ห้าสิบห้า คะแนนครับรั้งอันดับสองของเจลีกหนึ่งนะครับ ไปดูกันที่ความพร้อมนะครับเริ่มกันที่อัลบิเล็กของลิชิโซมัตสึฮาชินะครับวันนี้จะส่งให้โมโมตินากาคุระทำเกมรุกนะครับเตรียมที่จะเรียกให้ คาอิโตะทานิกุชินะครับดาวซันโวเก้าประตูที่เป็นสำรองในเกมก่อนนี้กลับมาล่าตะข่ายเป็นตัวจริงนะครับ ด้านผู้มาเยือนของโกคูโรดะนะฮะวันนี้ก็เตรียมที่จะปรับเกมรุกเช่นกันนะครับโดยการเรียกให้เอริกนะครับแนวรุกชาวบราซิลเนี่ยนะฮะกลับมาเป็นตัวจริงครับหลังจากที่สวมบท super sub ซัดตีเสมอในเกมที่แล้วนะครับอีกความหวังในเกมรุกครับก็จะฝากเอาไว้ที่โอเซฮุนนะครับดาวยิงชาวเกาหลีใต้ของทีมนั่นเองนะครับ สถิติการดวลกันที่ผ่านมาของคู่นี้ สิบสี่ ครั้งนะครับอัลบิเรกชนะไปได้ครึ่งหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือ เจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับเสมอกัน สี่ ครั้งแล้วก็แพ้ไป สาม ครั้งนะครับฟันธงสำหรับคู่นี้ครับมาชิดาอันดับบนตารางเหนือกว่าก็จริงนะครับแต่ช่วงหลังนี้ฟอร์มไม่ได้ดุดันนะครับอัลบิเรกกำลังเล่นได้เหนียวแน่นครับมองว่าไม่น่าถึงขั้นแพ้ครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่อัลบิเรกกับเรทที่เป็นรองอยู่ ศูนย์จุดสองห้า เลยนะครับคู่สุดท้ายและท้ายสุดของค่ำคืนนี้นะครับโฟกัสกันไปที่บราซิลบีนะครับการเจอกันระหว่างวิลาโนวากับทางด้านของ ซี อาร์ บี นะครับวิลาโนวาเกมล่าสุดนี่แพ้ให้กับโนโวริซอนติโนมาศูนย์ประตูต่อสองนะครับเป็นการหยุดสถิติชนะรวดเอาไว้ที่ สาม เกมนะครับผ่าน ยี่สิบสาม นัดเก็บมา สามสิบเก้า คะแนนครับรั้งอันดับ สี่ ของตารางนะครับขณะที่ ซี อาร์ บี นะครับเกมล่าสุดนี้แพ้ให้กับ อาร์ วาย มาหนึ่งประตูต่อสองนะครับเป็นการแพ้นัดที่ สี่ ในรอบ ห้า เกมหลังแบบที่ไม่ชนะใครนะครับผ่าน ยี่สิบสาม นัด ยี่สิบห้า คะแนนครับรั้งอันดับ สิบหก ของตารางนะครับ คู่นี้นะครับเคยดวลกันมา ยี่สิบสาม ครั้งด้วยกันนะครับเป็นวิลาโนวาที่ชนะไปได้ สิบเอ็ด ครั้งนะครับเสมอ ห้า แล้วก็แพ้ เจ็ด นะครับวิลาโนวานะครับอาจจะแพ้มาในเกมที่แล้วก็จริงนะครับแต่ผลงานโดยรวมนี่ดูดีกว่านะครับ ซี อาร์ บี กำลังโคม่าแบบนี้นะครับเชื่อว่าวิลาโนวาเข้าวินสบายๆครับก็เชียร์ไปที่วิลาโนวากับเรทที่เป็นต่ออยู่ ศูนย์จุดห้า เลยนะครับ สรุปทีเด็ดเซียนหมีขยี้บอลประจำค่ำคืนนี้นะครับก็มองกันไปที่ซานเฟเซ่นะครับมารินอสวองฟอเร่อัลบิเรกแล้วก็วิลาโนวานะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งครับสำหรับใครที่ชื่นชอบกลุ่มของเรานะครับสามารถเข้าร่วมด้วยกันได้ครับกับ แอท เซียนหมีเก้าแปดนะครับหรือว่าตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับมีของดีมานำเสนอกันแบบเพียบๆครับแล้วก็มีเสื้อบอลใหม่ล่าสุดประจำฤดูกาลนี้มาแจกกันด้วยนะครับก็เชิญคลิกกันเข้ามาได้เลยนะครับ